สวัสดีนะครับผมวันนี้จะพามาดูแนวทางการตัด crop fade นะครับสำหรับมือใหม่นะครับหรือผู้เรียนเริ่มใหม่นะครับผมหรือว่าเป็นรองทรงของเราดีๆนี่เองนะครับผมไปดูกันเลยครับ มาดูแนวทางการตัดนะครับผมผมจะกำหนดความยาวด้านหน้าก่อนนะครับผมทำให้เป็นกรอบนะครับผมแล้วก็ กันพอเป็นแนวทางนะครับ แล้วก็ทำให้มัน แหลมๆมาข้างหน้านิดนึงนะครับผม จากนั้นนะครับผมก็จะใช้หวีโต้นะครับเปิดทรงนะครับ ทำกรอบทรงครับผม รอบหัวเลยนะครับเป็นกรอบทรงรองทรงสูงนะครับ ซึ่งความหนาของหวีโต้นะครับผมลองเทียบดูแล้วนะครับจะประมาณเบอร์ หนึ่งจุดห้า นะครับผม เราก็จะทำการ เก็บความเรียบร้อยของกรอบทรงนะครับผมดูว่าสองฝั่งมันเท่ากันหรือเปล่านะครับหลังจากนั้นผมก็จะใช้ตัวกันขอบนะครับ กันซ้ำนะครับที่ตรงจรแล้วก็ผมด้านหน้านะครับแล้วก็เก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับที่มันยังหลงเหลืออยู่นะครับผม ก็ค่อยๆเก็บนะครับจนมันเรียบร้อยจนเราพอใจนะครับผม หลังจากนั้นนะครับผมจะใช้ฟันรองเบอร์ ศูนย์จุดห้า นะครับผมไถตั้งแต่ตีนผมนะครับโดยไถเผยๆนะครับเผยหน้าฟันนะครับให้มันไปเชื่อมกับกรอบทรงเลยนะครับ จุดนี้นะครับสำหรับมือใหม่นะครับอาจจะทำยากนิดนึงนะครับเพราะว่ามือเราต้องนิ่งมากๆนะครับผมแต่วิธีนี้นะครับมันจะลดขั้นตอนการทำงานของเราไปได้เยอะเลยนะครับ เราก็ค่อยๆฝึกดูนะครับผม ในคลิปนี้นะครับความละเอียดความชัดเจนอะไรต่างๆนะครับอาจจะไม่พร้อมนะครับเหมือนที่เราตัดสาธิตในร้านนะครับเพราะว่านี่ผม ตัดเพื่อเป็นแนวทางให้กับนักเรียนนะครับที่ไปออกหน่วยวันนี้นะครับผม เพราะว่าที่โรงเรียนนะครับจะมีการตัดที่รองทรงสูงเยอะมากๆนะครับแต่เราก็จะเพิ่มแฟชั่นเข้าไปให้เขานิดนึงนะครับผม ในคลิปอาจจะมีการเร่ง speed นิดนึงนะครับผมเพราะให้เวลามันกระชับมากขึ้นนะครับไถไปให้ทั่วเลยนะครับผมแล้วก็ดูความละเอียดเรียบร้อยไปนะครับ จากนั้นนะครับผมจะใช้ฟันเปล่านะครับปรับฟันลงนะครับนิดนึงนะครับ แล้วก็จะไถไปในส่วนที่มันยังดำๆอยู่ที่เบอร์ ศูนย์จุดห้า ไม่กินนะครับผมก็จะตะแคงปัตเตอร์เลียนนิดนึงนะครับเราจะชิดแค่ฝั่งข้างล่างนะครับแล้วก็เผยฝั่งข้างบนไว้นะครับ ถ้าจะเก็บสูงขึ้นนะครับเราก็ปรับฟันให้มัน ยาวขึ้นนะครับผมปรับฟันลงอีกนะครับแล้วก็เก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับตามกรอบทรงนะครับตรงไหนจุดไหนที่มันดำแล้วก็ค่อยๆเก็บไปครับ พยายามถอยออกมามองเรื่อยๆนะครับผม เราก็ดูนะครับสองฝั่งนะครับให้มันเท่ากันนะครับตรงไหนที่มันเข้มมันด่างอยู่นะครับเราก็เข้าไปเก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับผม จากนั้นนะครับผมก็จะทำการซอยผมด้านบนนะครับจะจับผมนะครับสไลด์มาข้างหน้านะครับให้ผม ด้านบนนะครับมันมากองด้านหน้านิดหนึ่งนะครับเพื่อเพิ่มความเข้มความชัดเจนของ ผมด้านหน้านะครับผมเราจะไม่ได้ซอยเหมือนรองทรงทั่วไปนะครับ ในคลิปวิดีโอนะครับ ผมจะแบ่งผมด้านบนนะครับ เป็นสามแถวนะครับผมผมจะเริ่มเชื่อมจากแถวกลางก่อนนะครับผม ก็เชื่อมจากหน้าไปหลังเลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ผมก็จะเชื่อมผมออกด้านข้างนะครับ ผมเพื่อ ให้ความยาวมันเท่ากันนะครับ ระหว่างผมตรงกลาง กับด้านข้างนะครับ แล้วก็เชื่อมไปที่กรอบทรงเลยนะครับ ผม นะครับสองฝั่งนะครับทำเหมือนกันนะครับผม งานที่ออกมาก็จะประมาณนี้นะครับ อาจจะไม่เรียบร้อยนะครับ เพราะว่าค่อนข้างจะทำเวลาในการตัดนะครับ เพราะว่าต้องดูนักเรียนคนอื่นๆ หลายๆคนนะครับผม